ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เอารถมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ห่างหายกันไปค่อนข้างจะนานนะครับ วันนี้ผมเอาเจ้า Isuzu นะครับ สองจุดห้า ดี ดี ไอ ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ รถเจ้าของมือแรกตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ไม่เคยเฉี่ยวชนใดๆนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆรถก่อนนะครับ กระจังหน้าเดิมครับ ล้อกระทะเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ สติกเกอร์สปาร์คอยู่ครบหมดนะฮะ รถค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับ รถคันนี้เข้าศูนย์ Isuzu ตลอดเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับ หลังกระจก Isuzu อยู่ครบหมดนะฮะ จะเห็นสัญลักษณ์นะครับ ดี ดี ไอ นะครับ คันนี้เป็นชุดบรรทุกเดิมนะครับ กระทะบรรทุกเดิมหมดนะครับ ชุดช่วงล่างก็เป็นชุดแหนบ มีประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้เราแบบเอาให้ดูแบบสดๆไปเลยนะครับ ว่ารถที่เพิ่งจะเข้านะครับ สภาพเป็นแบบไหนนะครับ มาเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ชมกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็แน่นอนจะมีความสกปรกอยู่บ้างนะครับ แต่ว่านะครับ อยากให้สังเกตคือนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ แอล เอช นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ท้ายเดิมนะครับ นะครับ แอล อาร์ อยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวเปิดรอนกระบะให้ดูนะฮะ รอนสวยนะครับ รอนสวยมากนะครับ รถคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ และที่สำคัญคือเจ้าของนะครับ เช็คศูนย์ Isuzu ตลอดทุกระยะเลยนะครับ มาดูเชสซีกันนะครับ เชสซีเดิมๆนะครับ ตรงนี้ที่เห็นเป็นคราบๆนี่คือยางมะตอยนะครับ เห็นไหมฮะ คราบยางมะตอยนะครับ เชสซีเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ คันนี้เป็น สองจุดห้า ท็อปนะครับ จะเป็นสเปคกระจกไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบสี่ กับ สองพันสิบห้า เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีแอร์แบ็กคู่หน้าแบบนี้นะครับ เห็นเห็นแอร์แบ็กไหมครับ มีอยู่สอง สองใบนะครับ แน่นอนว่าหัวเดียว Isuzu จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าอยากให้ดูเรียวๆนะครับ เดิมๆว่าเป็นแบบนี้นะครับ แม่แรงเครื่องมือมีครบหมดนะครับ ตัว ซี ดี นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาเป็น ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ โอเค เราไปดูด้านซ้ายกันนะครับ ครับผมด้านซ้ายนะครับก็แน่นอนครับกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนังนะครับ เดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงนะครับแล้วก็ จะเห็นว่า คอนโซลนะครับ เดิมๆของเขานะครับ สะอาดนะครับ แล้วก็ นี่เลย นะครับ เห็นไหมครับ ลูกค้า เก่าเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ครั้งต่อไปแสนเจ็ดหกนะครับ ก็ ไม่อยู่ประมาณแสนเจ็ดกว่าๆนะครับ มาเรามาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องของคันนี้นะครับแน่นอนว่า รถตัวถังเดิมๆทั้งคันนะครับ อยากจะให้สังเกตนะครับ หม้อน้ำที่เป็นสีส้มแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามีสัญลักษณ์ isuzu อยู่นะครับคันนี้เป็นหม้อน้ำเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ หมุด อาร์คอยู่ครบหมดนะครับ น็อต เดิมๆไม่เคยขยับไขนะครับ เดี๋ยวผมไล่ดูนะ เห็นไหมครับ น็อตเดิมๆนะครับก็จะเห็นคราบสกปรกอยู่บ้างนะครับแต่ผมอยากให้ดูแบบเรียวๆเลยว่ารถ ที่เรา ซื้อเข้ามาบริการลูกค้าเนี่ยนะครับ เราจะคัดรถที่เป็นรถตัวถังเดิมเท่านั้นนะครับเห็น L ไหมครับ แอล เอช นะครับ เดิมๆหมดนะครับ คานนะครับ ไม่เคยไขนะครับเดิมๆหมด นะครับ จะเห็นนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะสัญลักษณ์เล็กๆ อาร์ เอช นะครับแล้วก็ น็อต ไม่เคยมีการขยับนะครับ น็อตฝาเดิมๆนะครับ เดิมหมดนะครับน็อตข้างในแก้มก็เดิมครับแต่ผมจะ ซูมให้ทุกท่านดูเห็นไหมครับ แน่นอนว่ามันมีแค่ รอยสิ่งสกปรกเท่านั้นนะครับ ฝากระโปรงนะครับเราไล่ดูเลย นะครับ เห็นไหมฮะ ตะเข็บเดิมหมดนะครับตะเข็บซีลเดิมหมดนะครับ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์เดิมตั้งแต่ป้ายแดงอยู่ครบหมด นะครับโอเคโฟกัส นะครับ จริงๆถือว่ารถคันนี้ สะอาดนะครับรถเจ้าของเก่าค่อนข้างจะดูแลดีเลยนะครับ เห็นไหมฮะ รถดูสวยงามนะครับ เครื่องก็จะแห้งๆเลยครับ แน่นอนว่าก็มีสิ่งสกปรกบ้างตามการใช้งานคันนี้มีอ๋อกุญแจรีโมทด้วยนะครับครบหมดนะฮะ ครับ ประมาณนี้นะครับของ Isuzu สองจุดห้า ดี ดี ไอ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ผมแถมให้อีกหน่อยนะครับ อย่าง ยางปี สิบเก้า นะครับ เห็นไหมฮะ เชสซี่สวยมากครับ เดิมๆหมดนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด นะครับ หรือ Facebook ร้านนะครับ ประมวลออโต้ทับสแกนนะครับ หรือทิ้งนะครับเบอร์ไว้ที่ inbox ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมครั้งหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ